สวัสดีครับ วันนี้ มาดูสวนป่าสวนนี้นะครับ สวนป่า ที่ ปลูกไว้ในสวน ยางพารา เยอะเลยนะครับ ไม้ป่าที่ปลูกไว้ในสวนยางพารา อย่างเช่นนี้ก็คือต้น กุง เป็นต้นไม้ประเภทต้นตระกูลยางเหมือนกัน ต้นกุง ต้นกุง ใบใหญ่ๆอย่างนี้นะครับ ต้นกุง ส่วนข้างล่างสองต้นนี้เป็นต้นพะยอม โตดีสวยงามมาก นี่ก็ต้นพะยอมเหมือนกัน ถัดจากต้นพะยอมเป็นต้นกุง ต้นกุง ไม้เนื้อดีนะครับ ต้นกุง ใบโต ใบใหญ่ ตัวนี้ใบอ่อนจะออกสี แดงๆ ส่วนต้นนี้ก็คือต้นสะแบงครับ ต้นสะแบงนี้ดอกสวยนะครับ ดอกเขาจะแดงๆ เวลา มีบุญประเพณีบุญมหาชาติ เขา ก็จะเอาดอกของต้นสะแบงพวกนี้ไปประดับธรรมาสน์ไปประดับศาลา ในการ เทศหรือในการทำบุญมหาชาติ ยางพารา พยุง ยางพารา ต้นแดง ยางพารา ยางพาราก็จะมีปุ๋ย คอกที่วางไว้อยู่ที่โคนของเขา ปุ๋ยคอก วางอยู่ที่โคนของเขา นี่นะครับ ปุ๋ยคอก ก็จะนำมาปลูกไว้ ทำ เจาะถุงอย่างนี้ไว้นะครับ ให้เขาได้กินเวลา ที่ฝนตกมา ถ้าไม่ใส่ถุงอย่างนี้ไม่ได้หรอกครับ ว่าเป็นพื้นที่ที่ ลาดเอียง ข้างล่างโน้น จะถูกน้ำฝนไหลชะไปหมดเลยนะครับก็เลยเอา ปุ๋ยคอกใส่ถุงไว้แล้วก็ เจาะก้นถุงนะครับเจาะก้นถุงอย่างที่เห็นนี้นะครับ เจาะก้นถุง ให้ต้นยางพาราได้กินปุ๋ย ยางพาราในสวนป่า หรือสวนป่า ใน สวนยางพารา แล้วแต่จะพูดแล้วแต่จะขนานชื่อให้เขา ว่าพวกนี้ อยู่ด้วยกัน เป็นป่าธรรมชาติ ที่เราสร้างให้เขาอยู่ด้วยกัน ต้นไม้ป่า ต้นกุง ต้นพยุง ต้นชาติแล้วก็ต้นพยุง อยู่ข้างต้น ยางนะต้น ยางพารา ปลูกจัดให้เขาได้อยู่ด้วยกัน ต้นนี้ต้นประดู่ป่าครับ ไม้ที่เอามาสร้างบ้านได้ดี ใช้ตีตะปูใช้ ประกอบไม้ทำที่อยู่อาศัย ลายสวยงามนะครับไม้ประดู่ป่า ต้น ยางพารา ส่วนต้นที่เห็นนี้คือต้น ยางนา ไม้ที่คิดว่าต้องโตที่สุดอยู่ในมุมนี้ นี่นะครับ ไม้ชาติ ต้นยางนา ไม้ป่า ที่ โตดีเลยต้นนี้ ต้นชาติ ถัดมาก็คือต้น ยางพารา ปลูกสลับกันให้เขาอยู่ด้วยกัน อย่างธรรมชาติ ในอนาคต จะ เป็นไม้ป่าที่อยู่ ด้านบนโน้นนะครับเห็นได้ชัดจากต้นยางนาต้นนี้ เขาจะสูงท่วมต้น ยางพาราเลย ต้นพารานี้จะเป็นต้น ที่อยู่ชั้นที่สองของไม้ป่า สวยงามมากนะครับ เพราะว่า ขนาดโดนฝนมาแค่นิดๆหน่อยๆปีนี้ แล้งมากๆช่วงนี้เป็นช่วงเดือนพฤษภาคม 2567 ในที่ที่ตรงนี้ ฝนมาน้อยมาก ปีนี้ยังไม่ได้มีฝนแบบ ลงมาแบบหนักๆแรงๆเลย แต่เขาก็ความเป็นไม้ป่าของเขาก็ยังเขียวขจี แตกใบอ่อน ทั้งหมดนี้คือไม้ป่าที่ปลูกไว้ ในสวนยางพารา นะครับ ไม้ป่าในสวนยางพารา ต้นชาติ ต้นนี้จะสูงขึ้นไปแล้วนะครับที่ปลูก นี่ก็ต้นชาติ ถัดจากต้นชาติโน้นก็คือไม้รัง ไม้ยางนา ปลูกไว้สำหรับ ไม้ป่าพวกนี้ คนที่จะได้ใช้ประโยชน์ก็คือ ลูกหลานของเรา ในช่วง ชีวิตของเราคงจะไม่ได้ใช้หรอกครับไม้ป่า แต่ที่จะได้ใช้เห็นในปี2ปีข้างหน้าก็คือยางพารา ส่วนไม้ป่า จะเป็นไม้บำนาญ อายุ 20 30 40 ปี ข้างหน้า ยกไว้เป็นมรดกให้ลูกหลาน ให้เป็นที่ฟอกอากาศของโลก ให้เป็นที่ เพิ่มพื้นที่สีเขียวให้โลก ปลูกไว้ เยอะมากนะครับต้นไม้ป่า ในเนื้อที่ที่เป็นพื้นที่ที่เรียกว่าป่าล้อมนาข้างล่างโน้นจะเป็นแปลงนา แปลงหนึ่ง ตรงโน้นก็เป็นแปลงนาอีกแปลงหนึ่ง ส่วนข้างๆแปลงนาทั้งหมดก็จะมีไม้ป่าที่ผมนำมาปลูกไว้ เต็มเลยนะครับระยะห่างก็ แล้ว แต่ที่เหมาะสม ห่างบ้าง ถี่บ้าง หรือปลูกเป็นมุมไปเลยนะครับ ไม่ได้ซีเรียสเรื่องระยะห่าง แต่ขอปลูกในที่ ที่เขาอยู่ได้อย่างเหมาะสม เวลารถเข้ามาก็จะสะดวกสบาย ข้างล่างเป็นถนน หรือจะเป็นอุโมงค์ไม้ป่าในอนาคต นี่ต้นนี้ ดีมากๆเลยนะครับต้นนี้เป็นต้น สมุนไพรชั้นยอด เขาเรียกว่าต้นฝาง เอาไปต้มแล้วเป็นยาสมุนไพรดีเลยนะครับ ต้นฝาง น้ำจะออกแดงๆแต่งปรุงกลิ่นนิดหน่อย จะเป็นน้ำดื่ม ต้นฝางที่อร่อยเลยนะครับ นี่ผมเอาเม็ดพวกนี้มาปลูกนะครับ ต่อไปในอนาคตเขาก็จะเกิดอยู่แถวนี้แหละ เพราะว่าเขามีต้นแม่พันธุ์ไว้แล้ว เม็ดที่เขาหล่นลงมา ก็จะเป็นลูกของเขาต่อไปในอนาคต ไม้ป่าครับ ปลูกไว้เยอะๆมีแต่คุณนะครับ ป่าเป็นที่อยู่อาศัย เป็นที่ฟอกอากาศ พวกเราหรือกำเนิดชีวิต ที่มีอยู่ในโลกนี้ ก็ดั้งเดิมจริงๆ ก็อาศัยอยู่ในป่า ทุกวันนี้ ถ้าไม่มีคนที่ปลูกป่าเพิ่ม ในอนาคต ป่าก็คงจะน้อยลง เราจะเห็นภูเขาหัวโล้น มา เยอะต่อเยอะแล้ว ช่วยกันปลูกไว้นะครับ ในพื้นที่ที่เรามีอยู่ มันจะเป็นพื้นที่ที่สร้างสีเขียวให้โลก สร้างโลกเรา ให้น่าอยู่ ลดโลกร้อน เพิ่มบรรยากาศดีๆให้โลก แต่งโลกด้วยสีเขียว ปลูกแล้วมาดูเมื่อไหร่ ก็มีความสุข ดูต้นไม้ป่าที่เขาเกิดขึ้น ที่เขาเจริญงอกงามขึ้น ด้วยฝีมือเราที่เรานำมาปลูก เชื่อไหมครับไม้ป่าเป็นพันต้นที่เห็นอยู่นี้ เป็นไม้ป่าที่ผมปลูกเองกับมือ มีการนำเม็ดมาเพาะบ้างมีการซื้อกล้าพันธุ์มาปลูกบ้าง ตอนนี้ ก็มาชมผลงานของเขา ชมความสามารถของเขา ที่เขา จะพุ่งทะยานขึ้นไป เป็นต้นไม้โตๆใหญ่ๆในอนาคต 20-30 ปีข้างหน้า ช่วยกันปลูกนะครับ ไม้ป่า มีประโยชน์ต่อโลกมีประโยชน์ต่อคนมีประโยชน์ต่อสิ่งมีชีวิต